ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
คณะพระภิกษุสงฆ์คณะกรรมการไวยาวัจกร วัดบางนางเกรง ครอบครัวสืบสำราญ ครอบครัวศรสังข์ทอง ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ เนื่องในงานทำบุญเจ็ดวัน สัตตมวาร พระปลัดเล็กปภาโส ปั่นทอง อดีตเจ้าวาดวัดบางนางเกรง ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลวัดบางนางเกรง ตำบลบางด้วน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางนางเกรง นำโดยพระครูวินัยธรไมตรี ทาตาเปโม รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบางนางเกรง ร่วมกับคณะกรรมการไวยาวัจกร ครอบครัวสืบสำราญ ครอบครัวศรสังข์ทอง ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์เนื่องในงานทำบุญเจ็ดวัน สัตตมวาร พระปลัดเล็กปภาโส ปั่นทอง อดีตเจ้าวาดวัดบางนางเกรง โดยมีพระครูวิมลสุภการ ดรสำริดสวนมาลี เจ้าคณะอำเภอ เจ้าวาดวัดด่านสำโรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ครอบครัวสืบสำราญ ครอบครัวศรสังข์ทอง ตัวแทนฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม และจุดเครื่องทองน้อยหน้าศพ โดยมีพระครูพุทธิสารโสภิตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ เจ้าวาดวัดบางโปร่ง นำคณะพระภิกษุสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ เหล่าบรรดาเครือญาติครอบครัวสืบสำราญครอบครัวศรสังข์ทอง ร่วมกันถวายภัตตาหารเพล ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับพระปลัดเล็กปภาโส อดีตเจ้าวาดวัดบางนางเกรง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ท่านเป็นบุตรของนายอรุณและนางปลายปั้นทอง โดยเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าสี่สาม พระปลัดเล็กปภาโส วิทยาฐานะนักธรรมเอก ได้รับตาตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนางเกรงรูปที่หก โดยอาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเจ็ด แห่งกฎหมายมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พ.ศ. สองห้าสี่หนึ่ง ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พ.ศ. สองห้าสามสี่ จนถึงปัจจุบัน รวม ยี่สิบเอ็ด ปี
ครับเดี๋ยวตั้งใจถวายข้าวพระพุทธพร้อมกันก่อนนะครับ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาภัตตาหาร
ช่วยอุ่นน้ำแกงส้มร้อนๆและก็
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.